ไหวว่าครับไหวว่าไหวว่าครับเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบครบอ้าวพร้อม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 แล้วพร้อมแล้ว
มีมีไปนวมไหมครับมีไปนวมไหม
นักเรียนเตรียมน้ำมันนวดให้ผู้ปกครองด้วยนะครับ หลังจากชักเยอเสร็จนี่ เคล็ดเอวแน่นอน อ่ะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้แต่ห้ามเกินสิบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้ว อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงนกหวีดคุณครูวิชัย
ผู้ช่วยเบิร์ดมาบามือหน่อยเด้อ
เอา
พร้อมนะครับ
อ้าวยกแรกหมู่เก้าชนะ ยกแรกหมู่เก้าชนะ ผู้ช่วยคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วนี่ เอาเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดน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  อีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่งเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดน อ่ะยกแรกหมู่เก้า กำชัยไป ยกที่สองมาดูว่าหมู่แปดจะแก้เกมยังไงมีเปลี่ยนตัวไหมมีเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ อ่ะลุงจอนแทนใครลุงจอนแทนใคร มาเลยครับเปลี่ยนตัวได้ครับเปลี่ยนตัวได้ แต่ห้ามเกินสิบ เดี๋ยวเช็คคนก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง อ่ะพร้อมนะ
ผมน้ำหนักมาข้างหลังไว้
เอาฟังนกหวีดครับ